โอเค ตอนนี้เอเดนกำลังจะกินของเผ็ดแล้วนะ เฮ้ย กินน้ำด้วยเหรอ ฮะ กินน้ำด้วยเหรอ เฮ้ย เออ กินให้มันหมดก่อนดิ ฮะ
อร่อยอ่ะ
อ่ะอร่อย แล้วไงต่อ ไม่เอา กินก่อน กินก่อน กิน กินให้หมดแท่ง แล้วค่อยกินน้ำ โอเคไหม กินหมดแท่งแล้วกินน้ำ นั่งก่อน นั่งก่อน โอ้โห เก่งอะ โอ้โห โอ้โหเอา
เอาให้
เอาอีกแท่ง เอาอีกแท่งหนึ่ง
เอาอีกแท่ง
อีกแท่งหนึ่งดิ กินน้ำก่อนเหรออ่าฮะ ไปนั่งดีๆ สุดยอดเลยอะ โอ้โห
คราวนี้กินสองอะไรอ่ะ
ฮะ สองอันเลยเหรอ เบิ้ลเลยเหรอ เบิ้ลเลยเหรอเนี่ย ฮะ มั่วแล้ว มั่วแล้ว กินกัดอย่างนี้สิไป <laughs> มันอร่อยไหมลูก โอ้โห โอ้โห มันเผ็ดไหม มันเผ็ดไหมครับ
เอาลิงที่ที่มันอะที่ไว้ออกก่อน
โอ้ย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  โอ้ยโอ้ย สูตรอะไรเนี่ย ของเดนนะลูกฮะ มั่วแล้วเนี่ย มั่วแล้วเนี่ย โถ กินน้ำ กินน้ำ